Exercise ต่อไปนะครับ เป็น exercise ที่ฝึกความแข็งแรงและฝึกความเคลื่อนฝึกองศาการเคลื่อนไหวของข้อเท้านะครับ เราจะฝึกกล้ามเนื้อน่องนะครับ กล้ามเนื้อน่องตรงนี้นะครับเดี๋ยวเพื่อนนักวิ่งเห็นนะครับ แต่ว่าปกติแล้วเนี่ยเราเวลาเวลาเราฝึกเนี่ยเราจะฝึกแบบเขย่งก้าวขึ้นนะครับ แต่ว่า exercise เนี่ย จะพิเศษหน่อยนึงคือเราจะฝึกจังหวะที่เน้นจังหวะลงนะครับ จังหวะขึ้นขึ้นไปเลยจังหวะลงลงช้าๆเดี๋ยวน้องน้ำทำให้ดูนะครับกล้องมาดูใกล้ๆได้เลยครับ จะได้เห็นนะครับ จังหวะขึ้นขึ้นไปเลยครับน้องน้ำเขย่งขึ้นนะครับ แล้วก็จังหวะลงค่อยๆลงนะครับ จะเห็นว่า slow down ค่อยๆลงนะครับ เราเรียกว่า eccentric exercise นะครับ เวลากล้ามเนื้อน่องมาทำงานทำงานตอนเหยียดยาวออกนะครับ ซึ่งเพื่อนนักวิ่งเห็นลักษณะนี้ คุ้นๆกับการวิ่งนะครับ การวิ่งกล้ามกล้ามเนื้อน่องเนี่ยทำงานทั้งสองช่วงเลยทั้งขึ้นทั้งลงนะครับ แต่คราวนี้นะครับถ้าทำสองข้างได้แล้วนะครับ เราจะเปลี่ยนเป็นข้างเดียวละนะครับ เพื่อเพิ่มเพิ่มความแข็งแรงน้องนับจะเริ่มจากข้างขวาก่อนนะครับ มือยังแตะผนังอยู่ยกขึ้นนะครับ แล้วค่อยๆปล่อยลงสังเกตครับ กล้ามเนื้อน่องมันจะทำงานตอนที่ค่อยๆวางน้ำหนักลงข้างละสามทีนะครับหนึ่งครั้งสองครั้ง ครับขึ้นไปอีกลงมานะครับ คราวนี้ลองสลับข้างดูนะครับ เพื่อนนักวิ่งเห็นจังหวะตอนที่ฝึกนะครับ คนเรามันมีความแตกต่างกันนะครับ บางท่านก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะข้างขวาทำไมมันทำได้ดีกว่าข้างซ้าย หรือว่าข้างซ้ายมันอาจจะทำได้ดีกว่าข้างขวา นะครับ อันนี้เอาไปฝึกกันนะครับทาง